กลับสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เพิ่มยอดไลค์อีโมจิบน Facebook กันเองนะครับผม ใครที่ยอดไลค์น้อยๆนะผมก็อยากเพิ่มผมตรงนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับส่วนลิงก์นะผมลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ครับผมคุณกดลิงก์ผมเข้ามาได้เลยนะครับผมจะเข้ามาที่หน้า KMP Social เลยนะครับผม หน้าตาผู้บริการ KMP Social ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่เคยสมัครการใช้งานครับผมตรงนี้ให้กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัครการใช้งานผมตรงนี้กดสีเขียวตรงนี้ได้เลยครับผม หน้าสมัครการใช้งานผมตรงนี้ใจลงชื่อผู้ใช้นะผมแล้วก็อีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านครับผมรหัสผ่านยืนยันนะผมตรงนี้สำคัญนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมฉันไม่ใช่โปรแกรมมาตรงนี้ด้วยนะผมติ๊กด้วยนะครับผมแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครนะผมมี Gmail อยู่แล้วนะครับผมหรือว่าอีเมลอยู่แล้วนะครับก็กดล็อกอินด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะผมหน้าสมัครการใช้งานก็เป็นประมาณนี้นะผมหน้าสมัครการใช้งาน KMP Social นะครับครับผมก็มีลงชื่อผู้ใช้อยู่แล้วนะครับผมจะขอกดลงชื่อผู้ใช้เลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ ครับผมกดลงชื่อก็ใช้มานะผมแพลตฟอร์มด้านในก็มีประมาณนี้เลยนะผมมีทั้ง Facebook นะผม Instagram นะผม YouTube นะผม TikTok นะผมและอื่นนะครับเอาละวันนี้เราไปเพิ่มยอดไลค์อิโมจิบน Facebook กันเองนะผมกดที่ Facebook เลยนะครับผม ส่วนหมวดหมู่ตรงนี้ผมหมวดหมู่ตรงนี้คุณเลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการได้เลยผมวันนี้ผมจะเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะครับเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม รูปไลค์นะผม ส่วนบริการนะผมบริการตรงนี้คุณเลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยครับผมขอเลือกเป็นแรกแล้วกันนะครับ ส่วนลิงก์นะผมลิงก์คุณไปก๊อปที่คุณจะเพิ่มได้เลยครับผมคุณบนนี้นะครับผม ออกมาครับผม วางครับก็เป็นซีแล้วผมส่วนจำนวนนะผมจำนวนตรงนี้คุณเลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยครับผมขอเลือกไป100แล้วกันนะครับ เขาจะลงเข้ารายเฉลี่ยมาให้ผมแล้วค่าใช้จ่ายมาให้ผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครไม่กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ผมก็มีรายละเอียดทางด้านขวามาอ่านก่อนได้นะครับ ประมาณนี้ครับผมผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ ผมกดสั่งซื้อเสร็จผมตรงนี้ได้รับการสั่งซื้อแล้วผมเป็นหน้าแสบสีเขียวๆตรงนี้ก็เป็นอันที่แล้วผมก็รอสักครู่ผมตรงนี้ระหว่างรอตรงนี้ผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆ กันดีกว่านะผมเช่นปอร์ตการซื้อเรานะครับ ปอร์ตการซื้อเราผมตรงนี้ก็มีทั้งเลข ID ของเราแล้วผมก็ลิงก์ของเราแล้วผมก็เขียนว่าเราดำเนินการผมตรงนี้ให้เราสักครู่นะครับผมประมาณนี้นะครับ ไปดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราดีกว่านะครับ แพลตฟอร์มการเติมเงินของเราก็มี3หลักๆนะผมตรงนี้มีทางพร้อมเพย์นะครับผมแล้วก็ TrueMoney Wallet ครับผมแล้วก็คริปโตนะครับแต่ถ้าใครไม่เคยเติมเงินตรงนี้ผมก็มีคำแนะนำด้านล่างมาอ่านก่อนได้นะผมประมาณนี้นะครับผมมี3อันเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผมแล้วค่อยกดยอดเงินเติมล่างตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ผมการเติมเงินครับผมส่วนเพื่อนคนไหนนะผมจะติดต่อแอดมินนะครับผมหรือช้าหรืออะไรอย่างนี้ผมก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับผม เอาการติดต่อแอดมินตรงนี้ผมก็ติดต่อที่ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะผม add ไลน์ก็ได้นะผมหรือว่าสแกนไลน์ QR code แบบนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวช่วยเหลือผมก็มีทั้งหมดหมู่นะผมก็แจ้งปัญหานะผมก็เลขอเดอร์นะครับผมแล้วความครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้ผมก็ติดต่อแอดมินนะครับ แล้วตอนนี้ผมไม่ทำการเสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับผม ตอนนี้ยอด ถูกใจอิโมจิก็มีแค่อยู่มา10 คนเองนะครับผมจะขออนุญาตรีหนึ่งทีนะผมว่ายอดผมจะเพิ่มไหมผมตรงนี้นะครับ รีไปแล้วผมจากตอนแรกมีแค่10เองนะผมตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น15เลยนะผมก็เป็น25คนนะผมประมาณนี้เลยนะครับผมเพิ่มมาตั้ง15เลยนะครับประมาณนี้นะผมผมไม่ทำการเสียเวลาดีกว่านะผมตรงนี้ผมจะขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเต็มเลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับผม ครับผมแล้วจะผมตัดภาพมาผมตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มไปที่เรียบร้อยผมเป็น147เลยนะผมแล้วก็อาจจะมีแถมให้ด้วยผมตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยครับผม ตอนนี้นะครับผม เป็นทางแอปที่แถมมาให้ผมเล็กๆน้อยๆผมตรงนี้ก็แถมให้เยอะอยู่นะครับผมแถมมาตั้ง10กว่าขึ้นเลยนะผมตรงนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วผมก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นแล้วผมตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วผม กลับที่เดิมไปดีกว่านะครับ อันนั้นต่อมีตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยผมเดินเพื่อคนไหนที่ผมสนใจนะครับผมอยากทำตามแบบนี้นะครับก็มาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับผม แนะนำเพื่อนตรงนี้ผมก็สามารถเข้าลิงก์ผมไปแชร์เพื่อนๆคุณได้เลยนะผมถ้าเพื่อนคุณนะผมเติมเงินขั้นต่ำนะผมหรือว่าสมัครขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปผมตรงนี้ก็ได้ค่าตาคอมมิชชั่นนะครับเซ็นตรงนี้ด้วยนะผมก็ประมาณนี้นะผมนะแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้ผมก็มีแนะนำกันนะครับผมคือซีรีส์หนังจีนนะครับผม ซีรีส์หนังจีนนะผมตรงนี้จะเปิดดูก็ต่อเมื่อนะผมคุณต้องเติมเงินขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปผมก็จะเปิดดูฟรีเลยครับผมมากกว่า392เรื่องเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมมีภาคไทยซับไทยให้ผม เลือกดูกันได้เลยนะครับหรือใครว่างๆก็มาเลือกดูกันได้ครับผมตรงนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ครับผม แล้วคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับกลับลาแล้วครับผมขอบคุณครับ